แปดสิบสี่ ครับ ข้อนี้รูปค่อนข้างจะมีความโดดเด่นชัดเจนเลยนะ รูปนี้ก็คือตัวแผนที่ยีนของแมลงหวี่ แผนที่ยีนเนี่ยก็จะเป็นรูปของตัวโครโมโซมที่เขาวาดเป็นแท่งง่ายๆแบบนี้นะ เห็นไหมเป็นโครโมโซมเนี่ยที่วาดเป็นแท่งยาวๆลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีการระบุด้วยว่าแต่ละส่วนของโครโมโซมเนี่ยมันคือตำแหน่งของยีนอะไร และควบคุมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะ เห็นไหมทั้งหมดก็ระบุไว้ตามนี้ มีตัวอย่างให้ดูในทั้งหมด สี่ โครโมโซมนะ เขาบอกว่าผสมพิจารณาสองลักษณะ คู่ยีนในข้อใดให้อัตราส่วนลูก เอฟ สอง ไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดล โดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราเจอลักษณะที่เขาให้ตัวแท่งโครโมโซมมาเนี่ยหรือว่าให้ตัวแผนที่ยีนมานะ เราจะวิเคราะห์ว่าลักษณะของลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นไปตามการทดลองเมนเดลหรือเปล่า เราต้องดูว่าตัวยีนเนี่ยที่เขามาจับคู่กันใน choice มันมียีนที่อยู่ภายในโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่ายีนเนี่ยอยู่ในโครโมโซมแท่งเดียวกัน มีโอกาสสูงที่มันจะเกิดลักษณะของลิงก์ยีนขึ้นมาได้ แล้วลิงก์ยีนคืออะไร ทำไมยีนที่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันเนี่ยถึงสามารถเกิดลักษณะของลิงก์ยีนขึ้นมาได้ ลองมาดูตรงนี้นะ ลิงก์ยีนเนี่ยมันเป็นการกล่าวถึงยีนที่ต้องย้ายไปพร้อมๆกันเสมอ สาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ตัวยีนมันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน อย่างนี้พี่ยกตัวอย่างเนี่ยโครโมโซมมาให้ โครโมโซมตรงนี้เนี่ยมันมียีนที่ต้องสนใจอยู่สองยีนก็คือยีน R กับยีน A นะ ยีน R กับยีน A เนี่ยอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันอยู่ติดๆกันแบบนี้เห็นไหมยีน R กับยีน A คู่ที่เป็นคู่โฮโมโลกัสเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะ ก็มียีน R กับยีน A อยู่ แต่ตัวอย่างที่พี่เอามาเนี่ยของแท่งนี้จะเป็นอัลลีลด้อย ของแท่งนี้จะเป็นอัลลีลเด่น โฮโมโลกัสเนี่ยไม่จำต้องมีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เรื่องของอัลลีลเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันได้ แท่งหนึ่งเนี่ยอาจจะมีอัลลีลเด่น แท่งหนึ่งอาจจะมีอัลลีลด้อย ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของเฮเทโรไซกัสใช่ไหมมีอัลลีลเด่นอยู่กับอัลลีลด้อยโอเคนะ อันนี้ถือว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เพียงแต่เวลาที่มันมีการแยกคู่โฮโมโลกัสออกจากกันเนี่ยในช่วงไมโอซิสหนึ่งนะแอนนาเฟสหนึ่งเนี่ยของไมโอซิสหนึ่งจะมีการแยกคู่โฮโมโลกัสใช่ไหมลองไปทวนกันดูนะ เวลามีการแยกคู่โฮโมโลกัสเนี่ยไอที่เข้าคู่กันอยู่ก็ต้องมีการแยกออกจากกันไปอยู่คนละเซลล์สืบพันธุ์นะแยกออกจากกันแบบนี้นะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นความเป็นลิงก์ยีนเกิดขึ้นแล้วคือตัว R กับ A เนี่ยต้องติดพ่วงไปด้วยกันเสมอ เพราะว่าอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน R กับ A เนี่ยติดพ่วงไปเสมอนะ ความลิงก์ที่ว่าเนี่ยคือตัว R ใหญ่เนี่ยต้องติดพ่วงไปกับ A ใหญ่เสมอ แล้ว R เล็กเนี่ยก็ต้องติดพ่วงไปกับ A เล็กเสมอนะ มันต้องลิงก์กันแบบนี้ไปเสมอ ตัวลักษณะเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้จีโนไทป์จะมีแค่สองแบบตามนี้เลยก็คือ R ใหญ่เนี่ยต้องคู่กับ A ใหญ่เสมอ จะไม่สามารถไปคู่กับ A เล็กได้นะ เพราะว่า R ใหญ่เนี่ยมันอยู่ติดกับ A ใหญ่เห็นไหม แล้ว R เล็กก็เช่นกันจะต้องติดคู่ไปเนี่ยกับ A เล็กเสมอ ไม่สามารถไปคู่กับตัว A ใหญ่ได้ เพราะว่าดูตามแท่งโครโมโซมเห็นไหม R เล็กกับ A เล็กเนี่ยมันอยู่ติดกัน เวลาแยกออกจากกันตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการติดพ่วงไปแบบนี้เสมอนะ โอเคไหมตรงนี้ก็คือผลเนี่ยจากการที่ตัวของยีนมันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน การจับคู่กันเนี่ยจะต้องมีการลิงก์ต้องมีการ fix กันไว้ประมาณหนึ่ง เพื่อเห็นภาพได้ชัด เดี๋ยวจะเปรียบเทียบเนี่ยกับกรณีที่เป็นไปตามลักษณะกฎของเมนเดลนะ เป็นกรณีที่ไม่ได้มีลิงก์ยีนลองมาเปรียบเทียบกันดู ส่วนนี้นะเป็นการสร้างแกมีตเนี่ยเมื่อมีการเกิดลิงก์ยีนใช่ไหมจีโนไทป์ของแกมีตเนี่ยจะได้แค่สองแบบตามนี้เพราะว่า R ใหญ่เนี่ยมันลิงก์กับ A ใหญ่แล้ว R เล็กมันลิงก์กับ A เล็กอยู่นะก็ต้องติดพ่วงไปด้วยกันแบบนี้สาเหตุหลักๆเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่ตัวของยีน R กับยีน A เนี่ยอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่ายีนสองยีนอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งเนี่ยอยู่คนละคู่คู่โฮโมโลกัสกันนะลักษณะเนี่ยสามารถเป็นไปตามกฎของเมนเดลได้ อันนี้นะเป็นการสร้างแกมีตแบบปกติถ้าเกิดว่าตัวของยีนเนี่ยอยู่บนคนละแท่งโครโมโซม มันก็จะแยกคู่กันแบบนี้เลย เราลองเปรียบเทียบเนี่ยยีน R กับยีน Y ดูนะสมมติว่ายีน R กับยีน Y เนี่ยเป็นยีนที่อยู่คนละแท่งโครโมโซมกันอยู่คนละคู่โฮโมโลกัสนะ ยีน R เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมยีน R ก็จะอยู่ในคู่หนึ่งยีน Y ก็จะไปอยู่อีกคู่หนึ่งอันนี้แตกต่างแล้วนะกรณี R กับ A เนี่ยคือ R กับ A อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันคู่โฮโมโลกัสเนี่ยก็ต้องเป็นคู่เดียวกันแต่กรณีนี้ R กับ Y เนี่ยมันอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งคู่โฮโมโลกัสเนี่ยก็แยกจับคู่กันแบบนี้เลยเห็นไหม ทีนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสสามารถเลือกจับคู่กันระหว่าง R ใหญ่เนี่ยอัลลีนแต่ละอัลลีนเนี่ยได้อย่างอิสระเลย R ใหญ่สามารถมีโอกาสไปจับคู่กับ Y ใหญ่หรือว่า Y เล็กก็ได้ตามที่พี่แจกแจงให้ดูนะเห็นไหม R ใหญ่อาจจะคู่กับ Y ใหญ่ก็ได้หรือว่าคู่กับ Y เล็กก็ได้นะคราวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการติดพ่วงกันไปแบบกรณีก่อนหน้าแล้วกรณีก่อนหน้าเนี่ย R ใหญ่มาอยู่ชิดกับ A ใหญ่เลยเวลามีการแยกโครโมโซมออกไปจากกันเนี่ย R ใหญ่กับ A ใหญ่มันก็ต้องติดพ่วงไปด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ภายในแท่งเดียวกันแต่คราวนี้เนี่ย R ใหญ่ไม่จำเป็นต้อง fix กับพวก Y ใหญ่หรือ Y เล็กแล้วเพราะว่า R ใหญ่กับพวกตัวยีน Y เนี่ยมันอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งอิสระในการจับคู่เนี่ยก็เลยสามารถเลือกจับคู่กันระหว่างอัลลีนได้อย่างอิสระเลยอัลลีนเด่นของยีนนึงเนี่ยอาจจะไปจับคู่กับอัลลีนเด่นกับหรืออัลลีนด้อยเนี่ยของอีกยีนหนึ่งก็ได้เห็นไหม อันนี้คือลักษณะที่เป็นไปตามกฎของเมนเดลนะมันสามารถเลือกจับคู่กันได้อย่างอิสระ พอไม่ได้มีการ fix เนี่ยความหลากหลายของตัวแกมีตก็จะมีจีโนไทป์ที่หลากหลายมากขึ้นเห็นไหมตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวของ Y ใหญ่เนี่ยจะเข้าคู่กับ R ใหญ่ก็ได้หรือว่าเข้าคู่กับ R เล็กก็ได้นะต่างกับกรณีของตัวยีน R กับยีน A เห็นไหมยีน R กับยีน A เนี่ยอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันมันเกิดการ fix ขึ้นว่า R ใหญ่เนี่ยต้องเข้าคู่กับ A ใหญ่เสมอเพราะว่ามันติดพ่วงไปด้วยกันตลอดแต่อันนี้ R ใหญ่เนี่ยจะเข้าคู่กับตัว Y ใหญ่ก็ได้หรือว่า Y เล็กก็ได้เห็นไหมความหลากหลายมันเยอะกว่านะมีความหลากหลายของจีโนไทป์เนี่ยถึงสี่แบบเลยเพราะว่าไม่ได้มีลิงก์ยีนเกิดขึ้น พอเห็นภาพแล้วนะว่าทำไมการเกิดลิงก์ยีนเนี่ยถึงไม่เป็นไปตามลักษณะกฎของเมนเดลได้นะเพราะว่าลิงก์ยีนเนี่ยมันทำให้เกิดการพ่วงกันติดกันไปแบบนี้ความหลากหลายของจีโนไทป์เนี่ยมันก็เลยลดลงพอความหลากหลายจีโนไทป์ลดลงเนี่ยสัดส่วนของฟีโนไทป์ที่เกิดขึ้นก็อาจจะไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดลก็ได้ ลองดูเห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นไปตามกฎของเมนเดลเนี่ยสัดส่วนฟีโนไทป์นะก็สามารถจัดเป็น เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง แบบนี้ได้ตามที่เราเคยเรียนกันมานะของ dihybrid cross ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีการลิงก์กันเนี่ยอิสระในการจับคู่กันเป็นอย่างอิสระเลย เวลาที่มันมีการผสมพันธุ์กันระหว่างเพศผู้กับเพศเมียเนี่ยมันก็สามารถสร้างความหลากหลายของฟีโนไทป์ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ได้สัดส่วนเนี่ยตามที่เมนเดลสรุปให้นะคือ เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามีลิงก์ยีนกรณีที่มีลิงก์ยีนเนี่ยถ้ามีลิงก์ยีนความหลากหลายของแกมีตมันลดลงเห็นไหมแกมีตที่สร้างได้เนี่ยความหลากหลายมันลดลงนะอันนี้สร้างได้สี่แบบอันนี้ความหลากหลายมีแค่สองแบบเพราะว่ามันมีการติดพ่วงลิงก์กันไปอย่างที่บอก พอแกมีตตรงนี้เนี่ยมันมีความหลากหลายลดลงตัวของฟีโนไทป์ที่สามารถทำได้เนี่ยสัดส่วนมันก็ไม่ใช่ เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง ตามที่เรายึดตามกฎของเมนเดลแล้วสัดส่วนฟีโนไทป์คราวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะเห็นไหมไม่ใช่ เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง แล้วมันก็มีความหลากหลายกันไปเนี่ยแล้วแต่ว่าการลิงก์ของมันเป็นการลิงก์ในลักษณะแบบไหนนะแต่ที่แน่คือจะไม่เป็นตามสัดส่วน เก้า ต่อ สาม ต่อ สาม ต่อ หนึ่ง ที่เมนเดลเนี่ยเคยสรุปให้ โอเคนะเราพอเข้าใจแล้วนะว่าลิงก์ยีนส่งผลให้ไม่สามารถเป็นไปตามการถ่ายทอดเนี่ยของเมนเดลได้ยังไงนะ หลักๆเนี่ยก็มาจากการที่ตัวของแกมีตเนี่ยสัดส่วนจีโนไทป์มันมีความเปลี่ยนแปลงไปนะความหลากหลายมันลดลงเห็นไหมจากเดิมสร้างได้สี่แบบอันนี้สร้างได้แค่สองแบบนะก็ต้องส่งผลตามๆกันมาเนี่ยทำให้ท้ายสุดแล้วสัดส่วนของรุ่นลูกเนี่ยทั้งฟีโนไทป์จีโนไทป์เนี่ยจะไม่เป็นไปตามที่เมนเดลเคยสรุป ดังนั้นในการวิเคราะห์ข้อนี้อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าตัวของยีนที่เขาเอาตัวอย่างมาให้ในแต่ละ choice เนี่ยมันมียีนที่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือเปล่าถ้าอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันเนี่ยก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นลิงก์ยีนได้พอเป็นลิงก์ยีนเนี่ยก็อาจจะทำให้อัตราส่วนรุ่นลูก เอฟ สอง ไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลตามที่แสดงให้ดูไว้ก่อนหน้านะเราก็มาเช็คกันเลยว่าไอแต่ละ choice เนี่ยที่เขาจับคู่ยีนกันมาคู่ยีนข้อไหนที่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันนะคู่นั้นเนี่ยก็เป็นคำตอบของข้อนี้ได้เลยก็มาเช็คดู choice แรก Y กับ ซี วาย ใช่ไหมเราก็ดูเนี่ยตามรูปไปเลยตัวของตำแหน่งยีน Y อยู่ตรงไหน ยีน Y อยู่ตรงนี้เห็นไหมเขาเขียนไว้นะตัว Y ด้านหลังตรงนี้เนี่ยคือตัวของยีน ยีน Y ตรงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวสีเหลืองใช่ไหมอันนี้ตำแหน่งของมันอยู่แท่งนี้นะ ยีน Y เนี่ยตำแหน่งอยู่ที่แท่งที่โครโมโซมแท่งนี้แล้ว ซี วาย ล่ะ ซี วาย อยู่ที่โครโมโซมแท่งเดียวกันหรือเปล่าเราก็ลองเช็คดูว่ามีตัว ซี วาย ไหมดูด้านหลังตรงนี้นะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกสัญลักษณ์ของยีนใช่ไหมเราก็ลองเช็คกันดู มีไหมในส่วนของตัว ซี วาย ไม่มีตัว ซี วาย นะแท่งนี้แสดงว่าไม่ใช่ลิงก์ยีนแล้วนะสำหรับตัว ซี วาย เนี่ยถ้าดูดีจะเห็นว่าตัว ซี วาย ยีน ซี วาย เนี่ยมันอยู่แท่งนี้เห็นไหมแสดงว่าอยู่บนโครโมโซมคนละแท่งไอแบบนี้เนี่ยสามารถเป็นไปตามสัดส่วนของเมนเดลได้อยู่นะ อยู่คนละแท่งกันเห็นไหม อันนี้ยังถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้เป็นลักษณะของลิงก์ยีน ดังนั้นก็ไม่ใช่คำตอบนะ เราต้องการข้อที่มันจะไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยโครโมโซมมันอยู่ไอตัวของยีนเนี่ยมันอยู่คนละโครโมโซม ดังนั้น อันนี้ไม่ได้เป็นลิงก์ยีน มีโอกาสที่สัดส่วนของมันเนี่ยจะเป็นไปตามการทดลองเมนเดลได้ แล้วก็มาดู choice สองต่อ choice สองเป็นไง choice สองก็คือตัวยีน เอส พี ใช่ไหม เอส พี อยู่ที่แท่งไหน เอส พี อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ กับอีกตัวนึงคือ เอส อี เอส อี ก็อยู่อีกแท่งหนึ่งตรงนี้ เห็นไหมอยู่คนละแท่ง อยู่คนละแท่งก็แสดงว่าไม่ได้เป็นลิงก์ยีนกัน มีโอกาสที่สัดส่วนลูกๆเนี่ยจะเป็นไปตามการทดลองเมนเดลได้นะ ตัวของแกมีตเนี่ยสามารถสร้างความหลากหลายได้ตามปกติ สัดส่วนของลูกๆเนี่ยน่าจะเป็นไปตามการทดลองเมนเดล แสดงว่าข้อสองก็ไม่ใช่คำตอบ เรามาเช็คข้อสามต่อ คู่ของข้อสาม คู่ของข้อสามอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือเปล่า ตัวยีน E นะ ยีน E จะอยู่ที่ส่วนนี้ อันนี้นะ ยีน E อยู่แท่งนี้ใช่ไหม หลักๆเราแค่ดูนะว่ามันอยู่ที่แท่งไหน แล้วก็ เอส วี เอส วี อยู่ที่แท่งไหน เอส วี อยู่แท่งนี้ อันนี้ก็อยู่คนละแท่งแสดงว่าสองยีนนี้ก็ไม่ใช่ลักษณะของลิงก์ยีนนะ ไม่ใช่คำตอบเหมือนกัน เรามาดู choice สี่ choice สุดท้าย ลองเช็คดูก่อนนะว่า choice สี่เนี่ยมันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือเปล่า choice สี่ บี ที บี ที อยู่ที่ส่วนของแท่งไหน ลองหาดูส่วนของ บี ที บี ที อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่แท่งเล็กตรงนี้ กับตัว พี อาร์ พี อาร์ อยู่ที่แท่งไหน ตัว พี อาร์ นะ พี อาร์ อยู่ตรงนี้ อันนี้นะควบคุมทำให้ตาเป็นสีม่วง อันนี้ก็อยู่คนละแท่งเห็นไหมอยู่คนละแท่งกัน ก็ไม่ใช่คำตอบอยู่ดี แสดงว่าทั้งหมดนี้เนี่ยตัวอย่างที่เขาจับคู่กันมา ไม่มีอันที่เป็นลิงก์ยีนเลยนะ ไม่มีอันไหนเป็นลิงก์ยีนเลยแต่ละคู่ที่เขาหยิบมาเนี่ย แบบนี้ถือว่าแปดสี่ไม่มีคำตอบเลยหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีลิงก์ยีน ทุกยีนเนี่ยอยู่คนละแท่งโครโมโซมกันหมดเลย ไม่มีทางเป็นลิงก์ยีนกันได้ อย่างนี้ถือว่าข้อแปดสี่ไม่มีคำตอบไหม จริงๆแล้วไอ้คำว่าไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลเนี่ย นอกจากการเป็นลิงก์ยีนแล้ว มันยังสามารถเป็นได้อีกหนึ่งสาเหตุ แล้วสังเกตดูโครโมโซมที่เขาให้มาเนี่ยมีอยู่สี่แท่งใช่ไหมแต่มีแท่งหนึ่งที่เขาใส่ตัว X เอาไว้ อันนี้ต้องสังเกตประมาณนึงเลยนะ เขาวงเล็บตัว X เอาไว้ให้เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าตรงนี้คือโครโมโซมเพศที่เป็นโครโมโซม X นะสำหรับแท่งนี้ แท่งนี้เนี่ยเป็นโครโมโซมเพศที่เป็นโครโมโซม X เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาสนใจประเด็นเกี่ยวเรื่องของ sex linked ยีนด้วย sex linked ยีนก็คือยีนที่มันอยู่บนของบนส่วนของโครโมโซมเพศนะ เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูนะว่าทำไมสัดส่วนกรณีเป็น sex linked ยีนเนี่ยถึงไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลนะ ง่ายๆ เรามาดูแค่เรื่องของสัดส่วนจีโนไทป์เนี่ยก็เห็นภาพแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็น sex-linked ยีนเนี่ยมันจะเป็นการ cross กันใช่ไหมระหว่างที่เป็นจีโนไทป์ เอ็ก วาย กับจีโนไทป์ เอ็ก เอ็กซ์ นะ ถ้าการ cross กันลักษณะแบบนี้เนี่ยตัวจีโนไทป์ที่เกิดขึ้นมามันจะมีได้ถึงทั้งหมด สี่ แบบนะ เวลา cross กันจีโนไทป์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมี สี่ แบบ สัดส่วนก็เป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ทั้งหมดเลยเห็นไหมอันนี้นะคือกรณีที่เป็น sex-linked ยีน แล้วตัวลักษณะเนี่ยของตัวยีนที่เราสนใจเนี่ยอยู่บนโครโมโซม X ลักษณะของจีโนไทป์จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าว่าเป็นยีนออโตโซมเนี่ยหรือว่าคือยีนที่อยู่บนโครโมโซมร่างกายทั่วไปเนี่ยอันนี้จะเป็นไปตามเมนเดล ก็คือเป็นการเข้าคู่กัน cross กันแบบนี้เนี่ยจะทำให้ได้จีโนไทป์ทั้งหมด สาม แบบนะ เต็มที่ก็ได้แค่ สาม แบบเห็นไหมมี homozygous dominant มี heterozygous แล้วก็มี recessive ถ้าเกิดว่าเป็นการ cross กันระหว่าง hetero hetero เนี่ยก็ได้สัดส่วนเป็น หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง เห็นไหมสัดส่วนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ ความหลากหลายของตัวจีโนไทป์ที่ได้ก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโครโมโซมเพศกับโครโมโซมร่างกาย หลักการแล้วก็สัดส่วนต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วจุดสำคัญอีกอย่างนึงก็คือเวลาพิจารณา sex-linked ยีนเนี่ยถ้าเราเรื่องเพศเข้ามาร่วมคิดด้วยเนี่ยในการ cross กันบางครั้ง อาจจะพบฟีโนไทป์บางอย่าง หรือว่าลักษณะอาการของโรคบางอย่างเนี่ยเวลา cross กันครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะพบว่ามีเฉพาะลูกสาวหรือว่าลูกชายเท่านั้นที่มีอาการของโรคส่วนอีกเพศหนึ่งเนี่ยไม่มีอาการอะไรนะ อาจจะพบลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเห็นไหมอันนี้เนี่ยเป็นผลจาก sex-linked ยีนโดยตรงเลย จะมีความเกี่ยวข้องเนี่ยกับเรื่องของเพศด้วยนะว่าฟีโนไทป์จะเป็นแบบไหน แต่ถ้าว่าเป็นลักษณะของยีนออโตโซมเนี่ยเรื่องเพศไม่เกี่ยวข้องเลยนะ ชายหญิงเนี่ยจีโนไทป์มันเป็นไปได้ทั้งหมดเห็นไหมไอ้แบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงเนี่ยก็สามารถมีโอกาสเป็นฟีโนไทป์ต่างได้เหมือนเหมือนกัน นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างกันนะ เวลาเอาเรื่องเพศมาคิดร่วมด้วยเนี่ย sex-linked ยีนกับยีนบนออโตโซมเนี่ยสัดส่วนฟีโนไทป์มันก็จะมีความแตกต่างกันไปได้แล้วแต่เพศ โอเคไหมภาพรวมแค่นี้เนี่ยเราก็เห็นความแตกต่างแล้วระหว่าง sex-linked ยีนกับยีนบนออโตโซมนะ แล้วก็เสริมอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ตรงนี้เนี่ยพี่เอาตัวอย่างระบบตัวของโครโมโซมเพศเนี่ยของคนเอามาใช้นะ เพราะว่าระบบโครโมโซมเพศของคนกับระบบโครโมโซมเพศของแมลงหวี่เนี่ยเราใช้ระบบเดียวกันนะ ของคนเนี่ย เอ็ก วาย เป็นเพศชาย เอ็ก เอ็กซ์ เป็นเพศหญิงใช่ไหมแมลงหวี่ก็เช่นเดียวกันทำนองเดียวกันเลยนะคือ เอ็ก วาย เนี่ยจะเป็นเพศผู้ ส่วน เอ็ก เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นเพศเมียโอเคไหมตรงนี้ก็รู้ไว้ด้วยนะว่าในกรณีของคนกับแมลงหวี่เนี่ยระบบโครโมโซมเพศใช้เหมือนเหมือนกันนะ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังไวๆนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพื้นฐานที่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหยิบมาชี้เนี่ยให้เห็นความแตกต่างกันได้ชัดเจนมากขึ้นโอเคนะ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้แล้วนะว่า ประเด็นที่ทำให้สัดส่วนของรุ่นลูกเนี่ยไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดล นอกจากเรื่องของ linked ยีนแล้ว การเป็น sex-linked ยีนเนี่ยก็ส่งผลให้ไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลด้วยเช่นเดียวกัน ที่เราวิเคราะห์กันเมื่อกี้เนี่ยที่ลองจับคู่ดูตาม choice เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันไม่มีตัวไหนเป็น linked ยีนเลยใช่ไหมแสดงว่าตัดประเด็นเนี่ยเกี่ยว linked ยีนออกไปได้ แต่ต้องมาดูประเด็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ sex-linked ยีนต่อ มียีนตัวไหนไหมใน choice ที่มันอยู่บนโครโมโซมเพศ ในรูปเนี่ยโครโมโซมเพศมีแท่งนี้แท่งเดียวนะแท่งแรกเนี่ยเป็นโครโมโซม X เห็นไหมตามที่เขาวงเล็บไว้อันนี้แท่งเดียวที่เป็นโครโมโซมเพศแล้วก็ที่เราพบเนี่ยคือตัวยีน Y เนี่ยเป็นตัวที่อยู่บนโครโมโซมเพศนะแสดงว่า choice หนึ่งที่มียีน Y อยู่เนี่ยอันนี้มีโอกาสที่การถ่ายทอดเนี่ยจะไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลได้ก็ตอบข้อหนึ่งได้เลย โอเคไหมเข้าใจประเด็นตรงนี้เนี่ยก็สามารถตอบได้เลยนะเราเข้าใจว่าผลที่ทำให้การสัดส่วนเนี่ยของรุ่นลูก เอฟ สอง ไม่เป็นไปตามการทดลองเมนเดลเนี่ยอาจจะมาจากการเป็น linked ยีนก็ได้หรือว่า sex-linked ยีนก็ได้นะถ้า sex-linked ยีนเนี่ยเราก็ดูเลยว่าใน choice ไหนเนี่ยมันมีตัวยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศหรือเปล่าก็ choice หนึ่งนะตัวยีน Y ตรงนี้เนี่ยอยู่บนโครโมโซม X เห็นไหมต้องสังเกตนิดนึงนะว่าเขาหยิบเนี่ยตัวโครโมโซม X ที่เป็นโครโมโซมเพศมาให้ด้วยสำหรับข้อนี้จุดสังเกตสำคัญเนี่ยอยู่ที่จุดนี้เลยเห็นไหม โอเคนะข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งได้เลย